หมายเลขที่7เมื่อวานนี้ก็ชนควายหนึ่งตัว วันนี้ชนควายอีก เห็นไหม หมายเลขที่7อดีต อะไร ต้องอยู่นี่ถอยหลังได้อะไร17 ชาติถอยหลังไป เคยใช้เกลือกรอกคอควาย ที่ฆ่าควายไม่มีแผล แต่กรอกไปสักถัง ผสมน้ำหน่อยๆ ถ้าอยากน้ำกินไปควายก็ตายเอง กรรมนี้กำลังจะเข้ามาสนอง ท่านบอกว่าให้ถวายสังฆทานชุดเล็ก7 ชุด หรือ7 วาระคำว่า7 ชุดแต่ครั้งละชุดก็ได้ คำว่าชุดเล็กนี่แต่เราจะมีผ้ากว้างคืบยาวคืบสักผืนหนึ่ง มีอาหาร เรียกปลาหมึกสักตัวและปลาซิวปลาซ่าสักตัวที่ปิ้งแล้ว แล้วก็ ชุดเล็กนี่ไม่ต้องมีพระพุทธรูป ก็ได้นะ เรียกไปอาหารถ้วยหนึ่งข้าวสักถ้วยหนึ่ง น้ำสักถ้วยหนึ่งขนมสักถ้วยหนึ่งก็ได้ เอาไปถวายพระที่วัดไหนถ้ามีพระฉันรวมกันตั้งแต่7 องค์ ถือว่าเป็นการถวายสังฆทาน ทำอย่างนี้สัก7 ครั้ง7 วาระ หรือทำวาระเดียวกันเป็น7 ชุดก็ได้ โทษนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม่ทำแล้วมันจะมีโทษทางท้องโรคทางท้องจะรบกวนมาก นี่ถึงจะเป็นโรคเดียวกับฉัน มีข้อเดียวกัน ที่สำหรับหมายเลขที่7นะ ท่านบอกไม่จะเรียงเลขเสมอไปท่านดูกฎตามลำดับ ต่อมา